รถคันนี้นะครับเป็น HINO นะครับ FM1A เครื่องยนต์ 334 แรงม้านะครับดัมป้ายแดงรถคันนี้นะครับเป็น ตัวหางป้ายแดงที่สั่งต่อมาจาก3มิตรมอเตอร์เลยนะครับยังไม่ได้จดทะเบียนใดๆทั้งสิ้น เซมิดัมตัวนี้นะครับว่าความสวยจะขนาดไหน 344 แรงม้านะครับคันนี้วิ่งมารถจดทะเบียนปี 2500 นะครับ60วิ่งมาเพียง 90,000 นะครับ581 กิโลเมตรนะครับ
คำเตือน เต็นท์ JJ Auto Car 2 ขายรถบรรทุกเกรด A หากมีลูกค้าท่านใดสนใจรถบรรทุกเชิญมาชมรถและทดลองขับได้ณที่เต็นท์และเต็นท์เรายังมีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านถึงประตูหน้าบ้านกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้เต็นท์ JJ Auto Car นะครับจะมารีวิวรถบรรทุกนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับเป็น HINO นะครับ FM1A เครื่องยนต์ 334 แรงม้านะครับรถคันนี้นะครับติดตั้งระบบดัม พร้อมกับตัวดัมลูกพ่วงเซมิดัมป้ายแดง ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับรถตัวนี้นะครับสภาพ ป้ายแดงนะครับนำมาเสียบกับตัวหัวนะครับเพื่อถ่ายรีวิวให้กับลูกค้าทุกๆท่านได้รับชมนะครับว่ารถคันนี้นะครับ สภาพสวย ขนาดไหนนะครับและ รถคันนี้นะครับเป็น ตัวหางป้ายแดงที่สั่งต่อมาจาก3มิตรมอเตอร์เลยนะครับผมยังไม่ได้จดทะเบียนใดๆทั้งสิ้นนะครับและยังไม่เคยใช้งาน บรรทุกสิ่งของใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะให้ รับชมนะครับตัวหางพ่วงเซมิดัมตัวนี้นะครับว่าความสวยจะขนาดไหนนะครับเพื่อนๆลองสังเกตและลองชมตามที่เราได้ แผนหรือรีวิวให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมนะครับผม สภาพสวยๆแบบนี้นะครับเครื่องยนต์ 344 แรงม้านะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมสภาพเครื่องยนต์ของรถคันนี้ต่อนะครับเพื่อนๆสภาพเครื่องยนต์นะครับ ทางด้านขวามือนะครับ344 แรงม้านะครับคันนี้วิ่งมาเพียง 90,000 กว่ากิโลนะครับเพื่อนๆรถจดทะเบียนปี 2500 นะครับ 66 นะครับ สภาพสวยๆใสๆนะครับพร้อมใช้งานนะครับเรานำเข้าศูนย์บริการนะครับตรวจเช็ค สภาพรถให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับตามระยะทางนะครับสภาพทางด้านซ้ายมือนะครับใต้หัวเก๋งนะครับและสภาพเครื่องยนต์ทางด้านซ้ายใต้หัวเก๋งนะครับ เพื่อนๆรับชมรับฟังดูนะครับว่าสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ มาดู รถได้ที่เต็นท์เรานะครับผม สภาพแบบนี้ครับตัวนี้เป็นเลขภาษีหรือเลขตัวรถนะครับผม สำหรับสภาพภายในเครื่องห้องโดยสารนะครับ สภาพภายในห้องโดยสารอุปกรณ์ครบถ้วนนะครับ ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นเพจนะครับเพจบ่งบอกรุ่นรถนะครับ สภาพภายในอุปกรณ์ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับไม่มีชิ้นไหนแตกหัก หรือเสียหายนะครับเพื่อนๆนะครับอุปกรณ์ครบถ้วนนะครับสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆรถคันนี้นะครับ สภาพสวยๆใสๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆวิ่งมาเพียง 90,000 นะครับ581 กิโลเมตรนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดต้องการรถไปใช้งานนะครับคันนี้ตั้งราคาตัวหัว 2,280,000 บาทนะครับตัวหางป้ายแดง เซมิดัมราคา 890,000 บาทนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0899192600 นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
Hey baby come on มาหมุนตัวไปรอบๆช้าๆ Turn around and look at the star เสียงคลื่นจากทะเลซัดมาใต้คลื่นสีฟ้าของจะมีลม